สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ ในวันอาทิตย์ ระหว่างผม แอดเทน แล้วก็แอดอูนะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงหนังแฟนตาซี เรื่องหนึ่งที่ พูดได้ว่าเป็นหนึ่งในเรื่องที่ค่อนข้างจะเป็น ดวงใจ ของผมเลยทีเดียวเชียว แต่ว่าน่าเสียดายที่มันไม่มีภาคต่อนะครับ แต่จริงอยากให้มีมาก นั่นคือเรื่อง อ่า Van Helsing นะครับ ที่นำแสดงโดยฮิวจ์แจ็คแมน อ่ะ อันนี้แอดอูน่าจะน่าจะไปดูมาแล้ว เป็นไงบ้างครับ
ครับ ก็อืม ผมเออคือคือผมเพิ่งมีโอกาสได้มาดูเมื่อประมาณสองสามสัปดาห์ก่อนนะฮะ เหมือนด้วยความที่ผมอินกับ Deadpool Wolverine อยู่อะแล้วผมเห็นฮิวจ์แจ็คแมนด้วยในในหนังเรื่องเนี้ยมันมีฮิวจ์แจ็คแมนก็เลยไปดู ก็เป็นหนังที่ผมว่าสนุกนะ มันแบบมันได้ feel แบบอะไรเดียแบบผจญภัยล่าแบบล่าปีศาจอะไรแบบเนี้ย
อือฮึ
แล้วแล้วผมชอบแบบเออผมชอบหนังแบบที่มันมีอุปกรณ์เยอะๆอะ แบบมันจะมีอุปกรณ์แบบไว้ปราบปีศาจอะไรแบบเนี้ย เลยเลยชอบ
ใช่ใช่ผมอ่ามีความคิดแบบเดียวกับแอดอูเลยก็คือ ผมอะส่วนตัวเป็นเป็นคนที่ชอบดูพวกพวกซีรีส์แนวแบบเนี้ยเออซีรีส์หรือว่าหนังแนวเนี้ยแบบล่าปีศาจอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วแบบ
เออเออเออใช่
มีอุปกรณ์แบบมีเทคนิคในการใช้อะไรอย่างเงี้ยเออซึ่ง Van Helsing นี่คือตอบโจทย์เลย แล้ว
เออ
เอ่อความเซอร์ไพรส์ก็คือมันจะเป็น หนังที่รวมเหล่า เหล่าดาว monster เหล่าดาวผีเลยแบบรุ่นคลาสสิก
อืมอืม classic monster
อ่ามันจะมีทั้ง เออมันจะมันจะมีแวมไพร์มีหมาป่าใช่ไหมมี อ่าแฟรงเกนสไตน์นี่
แฟรงเกนสไตน์ เออ
นี่คือรวมรวมดาวเลยรวมดาวแล้วก็มีแถมอันนี้มาด้วย Jekyll and Hyde
อืม
อ่า ซึ่งเรื่องเนี่ยมันจะพูดถึง อ่าโลกในยุคสมัย อืมก็น่าจะเป็นยุค ยุคเก่าแล้วยุค
อืมมันออกจะแบบ
ไม่ไม่ไม่ถึงไม่ถึงกับยุคกลาง ไม่ถึงกับยุคกลางมากมันมันไม่ถึงขนาดนั้นหรือว่าประมาณประมาณนั้นแหละอืมเพราะว่า
อืม อืมอืมเก่าๆอ่ะ
มันจะมีรถม้าอยู่เนาะมันจะเป็นเอ่อยุคยุคเก่ายุคยุคก่อน
อืม
ซึ่งในยุคนั้นน่ะก็จะเป็นอ่า พูดได้ว่าในโลกเนี้ย ผู้ผู้ผีปีศาจเนี่ยมีจริงแต่ว่า อ่าไม่ ผมไม่แน่ใจว่าคนเขารับรู้มากแค่ไหนเอ่อแต่ว่ามันจะมีหน่วยงานหนึ่งก็คือ หน่วยงานที่นำโดยวาติกัน
เออเออ
ซึ่งเบื้องหลังเนี่ยก็คือรวบรวมเหล่าผู้มีความสามารถของหลากหลายศาสนาเนี่ยมารวมรวมกันเพื่อแบบต่อต้านความชั่วร้ายมาแบบเป็นองค์กรล่าปีศาจอย่างเงี้ยซึ่งในหนังก็จะเห็นเลยว่ามันมีทั้งพระ <laughs> มีทั้งบาทหลวงมีทั้งโอ้ยสารพัดอ่ะเออ
เออ เออดี
แล้วก็มีการคิดค้นอุปกรณ์ ไว้ไว้สู้กับปีศาจด้วยเออซึ่งคนที่รับหน้าที่ในการในการไฟกับปีศาจเนี่ยผมไม่แน่ใจว่า จริงๆแล้วในลอเนี่ยมันมันมีกี่คนครับแต่ผมเห็นอยู่คนเดียว
อืม เออเออ
<laughs> ทั้งองค์กรเห็นคนสู้อยู่คนเดียว
องค์องค์องค์กร
ก็คือ
คือคือองค์กรคนเยอะนะแต่แต่เห็นคนที่ออกไปสู้อ่ะมีมีอยู่คนเดียวอ่ะ
เออที่เหลือนี่คือแบบช่างตีดาบมีแบบพระสวดมนต์มีแบบ เออนั่นแหละครับแบบเหมือน เรียกอะไรอะเหมือน
support เนี่ย
ทีม support อะเยอะแต่ว่าแต่แต่แต่ว่าทีมทำงานมีคนเดียว
เยอะ เยอะเกิน
ซึ่งไอ้ตา Van Helsing เนี่ยก็คือได้ก็คือ เป็นคนที่ มันเขาจะปูมาก่อนว่าเป็นเด็กกำพร้าเนาะที่ถูกมาทิ้งไว้หน้าโบสถ์แล้วแบบโบสถ์เขาก็รับมันเลี้ยงแล้วก็ฝึกให้เป็นนักล่าปีศาจซึ่งชื่อเสียงแกก็
อืม อ๋อ
ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เพราะว่าคนส่วนใหญ่จะมองแกว่า
เออเออเออ เออ
เป็นอะไรนะเป็นเหมือนฆาตกรอะเนาะ
ใช่ใช่ใช่
อืม เพราะรู้สึกว่าทุกครั้งที่แกออกไปลุยเนี่ยจะมีคนตายไม่ไม่คนโดนลูกหลงก็ไอตัวปีศาจเนี่ยตายแล้วมันทะลึ่ง
ครับ
อย่าง อ่า อย่าง Jekyll and ไอ Jekyll and Hyde เนี่ย ซึ่งอันนี้ ถ้าใครไม่รู้จักก็คือ Jekyll and Hyde เนี่ยคือเป็นนวนิยายมั้งเออนวนิยายมาก่อน
ใช่ใช่
เป็นเรื่องเกี่ยวกับนักวิทยาศาสตร์คนหนึ่งที่แกทดลองน้ำยาอะไรสักอย่างไงแหละแล้วพอแกกินเข้าไปอ่ะมันทำให้แกมีสองบุคลิก
แปลงร่างอะเออ
เหมือน The Hulk เลยแกมีสองบุคลิกเลย
อืม เออเออเออ
ก็คือเป็นด็อกเตอร์เจคเกิล
ใช่ใช่มัน
เออเป็นนักวิทยาศาสตร์แล้วก็มีมีไฮ แบบ The Hulk แบบ
ตัวร้าย
ไฮนี่คือแบบบุคลิกที่เป็นเหมือน monster อ่ะเออแบบเวลาแกกลายร่างแกแบบแบบขยายร่างอะไรเงี้ยมันเหมือน The Hulk เลยเออแต่ว่าเป็นด้านมืด
มันคือต้นแบบเดอะฮักอะเออมันคือต้นแบบเดอะฮักอะ
เออประมาณนั้นแต่ว่าเออจะว่าประมาณนั้นก็ได้ ซึ่งไอ้ Jekyll and Hyde เนี่ยมันก็มีอยู่ใน Van Helsing เหมือนกันซึ่งแกก็ไปปราบมาได้แล้วตอนที่มันตายอ่ะมันทะลึ่งแบบตกตึกใช่ไหม
ร่างคนเลยอะ
ตกตึกแล้วมันก็ไปตายข้างล่างแล้วก็กลับร่างเป็นร่างคนแล้วคนก็ไปเห็นมุงมาดี ว่าเอ้ยมีคนตกลงมาจากจากตึกเว้ยแล้วข้างบนก็เสือกไป Van Helsing แบบยืนเท่ๆอยู่ไอ้แวนเฮลซิงไอ้ฆาตกรอะไรอย่างเงี้ยเออ
เออ เออเออเออ
กลายเป็นเรื่อง เออกลายเป็นเรื่องอันนี้เข้าไปใหญ่โบสถ์ก็แบบโอ้
ไม่ เสริมหน่อย
เออพอเขากลับไปโบสถ์ปุ๊บโบสถ์ก็แบบโอ้เอ็งทำอีกแล้วเหรอเอ็งนี่มันสารพัดสร้างเรื่องแต่ก็โทษไม่ได้นะครับมีคนทำงานคนเดียว
เกี่ยวกับ Van Helsing อ่ะเหมือนว่าเท่าที่จำได้เนื้อเรื่องเหมือนว่ามันมันเจอ Van Helsing ตอนโตแล้วอ่ะแต่เหมือนแบบมันเรียกอะไรนะความทรงจำหายอ่ะ เออ
อ่าใช่ใช่ความทรงจำมันหาย
คือเจอตอนโตแล้วแหละแต่ความจำหายอะไรประมาณ
ใช่มันจำอะไรไม่ได้เลยรู้แค่ว่าโบสถ์เก็บมาเลี้ยงอืมคนมาทิ้งไว้อะไรก็ว่ากันไป
อืม เออ
แล้วมันก็ แล้วอันนี้คือช่วงแรกที่มันปูว่าเออเขาคือใครเนาะปูว่า Van Helsing คือใครใน
อืมอืม
โลกนี้เป็นยังไงแล้วก็มีภารกิจใหม่นะครับก็คืออ่าซึ่งภารกิจเนี่ยจะเชื่อมโยงกับ
ไปช่วย
อ่าทรานซิลเวเนียแคว้นทางเหนือ
อืมอืม
น่าจะทางเหนือมั้งแบบเป็นโซนหิมะหิมะหน่อยถ้าถ้าจำผิดขออภัยก็คือถูกปกครองโดย
ใช่ใช่ใช่
ประหลาดแดคูล่า อ่าเขาแดคูล่า ก็คือเป็นผีร้ายที่แบบเขาเขาโพธนาเลยว่าเอ้ยนี่คือผีร้ายที่เจ้ายังไม่เคยปักมือนะ Van Helsing ก็คือต้องไปช่วย แคว้นเนี่ยแล้วก็ครอบครัวครอบครัวหนึ่งที่เขาสาบานว่าจะจะจะส่งแดคูล่าเนี่ยลงนรกให้ได้
ไม่งั้นไม่ได้ขึ้นสวรรค์
ถ้าเกิดว่า ส่งไอ้เออส่งแดคูล่า ลงนรกไม่ได้เนี่ยครอบครัวครอบครัวเขานี่คือจะยอมตกนรกเลยจะไม่ได้ขึ้นสวรรค์เพราะงั้น อันนี้คือสอนให้รู้ให้สอนให้รู้ว่าอย่าสาบานอะไรมั่วซั่วนะครับจักรวาลนี้
ปาก ปากไวไปหน่อย ปากไวไปหน่อย
จักรวาลนี้สาบานแล้วเป็นจริงนะครับ
อย่าปากไวไปหน่อย
เอออย่าสาบานอะไรมั่วซั่วนะครับว่ามันมันจะไปตกเป็นกรรมต่อลูกหลานนะครับ
เออ
ซึ่งไอ้ลูกหลานหลายรุ่นเนี่ย หลายเขาบอกว่าสามชั่วคนมั้งอืมของของของตระกูลเนี่ยแม่งไม่ปราบแดคูล่าไม่เคยได้เลยเพราะงั้นสามสามชั่วคนเนี่ยอยู่ในในนรกแล้วจะขึ้นสวรรค์ไม่ได้
เออต้อง
ซึ่งพวกเขาก็ คณะกรรมการนี่คือไม่ยอมนะครับว่านี่คือนี่คือ อ่าเป็นเหมือนกับผู้ศรัทธามั้งผู้ศรัทธาแล้วก็เป็นอ่าเหมือนกับเป็นประการ
รุ่นสุดท้ายละ เออ
ทางเหนือที่แบบคอยปกป้องวาติกันอะไรประมาณนี้จากพวกปีผีสางอะไรเงี้ยเอองั้นเขาเลยต้องแบบ ไม่ได้แล้วต้องส่ง Van Helsing ไปปราบ แล้วเขาก็มีแบบหยอดหยอดเล็กๆน้อยๆว่าเอ้ย ไอ้ที่ทางเหนือเนี่ยมันมีปริศนาที่แบบบ่งบอกเลยนะว่า ถ้าหากเจ้าอยากจะรู้ว่าเจ้าเป็นใครเนี่ยต้องไปทำแดนเหนือสิเพราะว่าแดนเหนือนี่มันมี อ่าคำตอบเออมีคำตอบอยู่ว่าเจ้าคือใครอะไรประมาณนี้นะ Van Helsing เลยโอเคยอมรับยอมไปก็ได้อะไรประมาณนั้นนะ
อืมอืม
ซึ่งทางเหนือเนี่ย มันจะมีเส้นเรื่องนึงก็คือ เรื่องของแฟรงเกนสไตน์
เออเออ
คือก่อนที่ Van Helsing จะไปจะไปบู๊กับแจ็คเกอร์แอนด์ไฮเนี่ยมันจะมีปูมาก่อนเลยว่าทางเหนือเนี่ยเขามี ด็อกเตอร์แฟรงเกนสไตน์มาก่อนก็คือ
ไปเก็บ
มีด็อกเตอร์คนหนึ่งเขาทำการทดลองอะไรเงี้ยแล้วก็ถูกชาวบ้าน อ่าไล่ถูกชาวบ้านแบบ อ่า ขับไล่เออจนแบบเกิดอุบัติเหตุหรืออะไรสักอย่างนี่แหละทำให้ แกเสียชีวิตแล้วแกก็ก่อนที่แกเสียชีวิตเนี่ยแกก็ให้กำเนิดอสูรกายขึ้นมาตนหนึ่งก็คือด็อกเตอร์แฟรงเกนเอ้ยด็อกเตอร์เป็นแฟรงเกนสไตน์เป็นอสูรกายขนาดใหญ่อะไรอย่างเงี้ยเออแล้วแกก็แล้วด็อกเตอร์แกก็เสียชีวิต
อืม เออเออเออฉากเนี้ย ฉากนี้ผมชอบอย่างหนึ่งมันเปิดมาเป็นฉากขาวดำก่อนอะ
เออเปิดประชาขาวดำก่อนเลยมันต้องแบบว่าเป็นปอดเป็นเป็นซีนเปิดเรื่องเลยก็ได้เออ
ฉาก แล้ว อืมสิเปิดเรื่องส่วนด็อกเตอร์แฟรงเกนสไตน์ถ้าจำได้มันโดยนี่ฆ่าไอ้แดคูล่าเหมือนแดคูล่ามันจะใช้งานไอ้ด็อกเตอร์แฟรงเกนสไตน์อะ
ใช่ใช่มันมันจะมีเบื้องลึกเบื้องหลังก็คือ อ่าว่าเดคูล่าเนี่ยมันมา ร่วมมือกับด็อกเตอร์แฟรงเกนสไตน์ในการในการที่จะสร้างสักอย่าง อ่าซึ่งเป็นเนื้อเรื่องในอนาคต
อืม ใช่ใช่
อืมแต่ว่าไอ้แฟรงเกนสไตน์เนี่ยมันมันรู้สึกว่าจะทำไม่สำเร็จหรือว่ามันไปบิดพลิ้วสัญญาสักอย่างอะไรมั้งก็เลยโดนเดคูล่าฆ่า
อืมโดนจ้วงเลย
แต่ว่า ก็ยังเหลือมรดกของของของด็อกเตอร์ไว้ก็คืออสูรแฟรงเกนสไตน์ซึ่ง มันก็ หายหายสาบสูญไปหลังจาก เหตุการณ์ที่กังหันกังหันในหอคอยที่แกทดลองเนี่ยถล่มเนาะ
อืม
มันก็หายสาบสูญไปเดคูล่าก็เลยแบบ โอ้นี่คือ fail ละเอออะไรเงี้ยต้องหาทางอื่นหาทางอื่นในการจะสายเป้าหมาย
หาไม่เจอ
จนกระทั่งเนี่ยแหละครับมาเจอกับ พี่แวนครับพี่ Van Helsing แกก็แกพร้อมกับ
พี่แวนพี่แวน
บาทหลวงคนหนึ่งมีบาทหลวงเป็นตัวโจ๊กนะครับ
อ๋อบาทหลวง
บาทหลวงเป็นอุปกรณ์
เออ บาทหลวงที่ทำตัวไม่ค่อยเหมือนบาทหลวงเท่าไหร่
<coughs> ก็คือ เออหลวงพี่ แกแกพูดเอง ไอ้ <laughs> ตัวละครบาทหลวงเนี่ยมันมีความกวนตีนอย่างหนึ่งก็คืออะไรนะกล้าทำได้เหรอมันผิดศีลนะอืมไม่เป็นไรเพิ่งบวชพระใหม่พระใหม่พระใหม่ผิดศีลได้
เออไอ เออ เออ
แบบอะไรวะ
แต่มันแต่มันเก่ง
ซึ่ง สองคนนี้ก็
มันเก่งนะ เออ
เออมันก็มันก็พอมีฝีมือแต่มันมันมันจะไม่ใช่สายบู๊ไงมันเป็นสายอุปกรณ์แค่โดนลากมาด้วย
มันใสสมอง เออ
แล้วพอมาถึง ก็โดนรับน้องเลยด้วยแวมไพร์สาว สามสามคนเนาะที่เป็นเมียวแดคูล่า
สาวๆ เออ
เออสามสาว แล้วก็เจอกับนางเอกเออนางเอกที่เป็นคนของตระกูลอะไรสักอย่างของชื่อไม่ได้ที่น่าที่น่าจะเป็นรุ่นสุดท้ายแล้ว แล้วก็
เออรุ่นท้ายรุ่นท้าย
ช่วยกันสู้กับ ช่วยกันสู้กับเอแวมไพร์สามตัวซึ่งก็ทุลักทุเลมากสู้แทบไม่ได้ แล้วทีนี้หลังจากนั้นเนี่ย
เออ
มันก็จะมีการพูดคุยว่าเอ้ยเบื้องหลังแดคูล่าเนี่ยแบบตำนานการก่อนเนี่ยเขาเขามันเป็นอะไรยังไงมันมีจุดเชื่อมโยงยังไงทำไมตระกูลนี้ถึง ไปแค้นแดคูล่านักนู่นนี่นู่นนั่น ซึ่ง ความแค้นมันก็จะมีสานต่อ อีกอีกอีกประมาณหนึ่งว่า พ่อกับพี่ชายของของนางเอกเนี่ยโดนแดคูล่าเนี่ยจับไปแล้วก็เอาไปแปลงเป็น
มันหมาป่า
เป็นมนุษย์หมาป่าเออเป็นเป็น werewolf เป็นข้ารับใช้แดคูล่าอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ซึ่งในจุดนี้มันก็จะมีประเด็นเหมือนกันมีประเด็น ในในในอนาคต
อืม
ซึ่งหลังจากที่ ทำความรู้จักตัวละครกันแบบครบแล้วเนี่ย เราก็จะตั้งตี้ <coughs> ตั้งตี้ใหม่พร้อมที่จะไป บุกแดคูล่าแล้ว อ่าแต่ว่า ไม่รู้มันอยู่ไหน เอ่อปกติมันแค่มันมาโจมตีไงเราเราไม่รู้แดคูล่าเนี่ยมันมันอยู่ไหน ซึ่ง ก็ทิ้งปมประมาณว่า เอ่อท่านท่านพ่อของเราเนี่ยพ่อของนางเอกเนี่ยรู้นะว่าแดคูล่าเนี่ยมันอยู่ไหนแต่ว่า เขาไม่มีแผนที่เขาไปไม่ถูก อะไรทำนองนั้นนะนะ <coughs> แล้วมันก็จะส่งหมาป่า ซึ่งมันเป็นตัวที่แต่พี่ชายมั้งเออ พี่ชายที่กลายเป็นหมาป่าเนี่ยแดคูล่าก็เลยส่งมา
เออมันจะมี
เพื่อโจมตี Van Helsing
มันจะมีไอเนี่ย คือตอนแรกอะก่อนที่พี่ชายมันจะเป็นหมาป่ามันจะสู้กับไอ้นี่ก่อนอ่ะมีหมาป่าอีกตัวหนึ่งอ่ะ ที่แดคูล่าส่งมาก่อนอ่ะ จำได้ป่ะไอ้ชะ
อ่าไอหมาป่าตัวสี
สีเทาๆ
ไอหมาป่าตัวสีเทาๆอ่ะเนาะเออตัวสีเทาซึ่งผมเดานะว่าเป็นว่าเป็นพ่อนางเอก
เออ อืมไม่ไม่รู้เหมือนกันนั่นแหละส่งมาตัวหนึ่งก่อน
น่าจะใช่ผมเดาเป็นพ่อเพราะว่ามันจะมีอยู่ตอนหนึ่งที่ไดคูล่ามันมันได้เห็นศพ
ตัว
ของของพ่อที่เจอที่โดนเอาไปตึงลงสายฟ้าแล้วไฟฟ้าช็อตอ่ะเออผมว่าน่าจะใช่ เพราะว่าลูกชายมันก็ไปไปก็ก็มันก็พี่ชายมันก็เป็นหมาป่าใช่ไหมตัวสีน้ำตาลผมว่าไอ้สีเทาอ่ะมันคือพ่อของนางเอกที่หายตัวไป
อืม
เดาว่าน่าจะใช่
ไม่รู้เหมือนกันไม่ได้บอกด้วยในเรื่อง
ซึ่ง
แต่ก็นั่นแหละเออมีมีมนุษย์หมาป่าโจมตี
<coughs> ซึ่งมันจะมีความพีคตรงที่ว่า เออ ตัวโดนมนุษย์หมาป่าโจมตีก็คือ Van Helsing อ่ะแม่งโดนมนุษย์หมาป่ากัดเว้ย เออ ซึ่งในอนาคตนะครับ แน่นอนครับ ตาม lore แล้ว เมื่อคุณโดนมนุษย์หมาป่ากัด คุณก็จะกลายเป็นมนุษย์หมาป่าไม่ทางใดก็ทางหนึ่งนะครับ ในนี้ พอเขาขุดตำนานไปเรื่อยๆเนี่ย เขาถึงได้รู้ว่า จริงๆแล้ว ไอ้มนุษย์หมาป่าเนี่ย มันไม่ใช่ข้ารับใช้ของแดคูล่าโดยตรง ก็คือแดคูล่ามันเลี้ยงไว้เป็นเป็นเหมือนข้ารับใช้ก็จริง แต่ว่า ไอ้มนุษย์หมาป่าเนี่ย มันคือ มันเป็นเหมือนดาบที่สามารถฆ่าแดคูล่าได้ด้วย
เออ
อืมแดคูล่ามันเลยต้องแบบ เออเลยเลยต้องแบบเก็บไว้ข้างตัว
เหมือนว่าไอเนี่ย
จะได้แบบไม่มีใครรู้ความลับนี้
มนุษย์หมาป่าเหมือนมันจะมีไอเนี่ยเหมือนมันสามารถแบบกัดเข้าไปอ่ะแล้วแดคูล่ามันไม่รู้มันมีพิษหรืออะไรสักอย่างอะแต่สามารถกัดแดคูล่าได้อ่ะ เออ
อืม มันเป็นสิ่งเดียวที่ฆ่าแดคูล่าได้ เพราะว่ามันจะมีอยู่ตอนหนึ่งที่ Van Helsing อ่ะ ไปเจอแดคูล่าแบบแบบคุยกันตัวต่อตัวแล้วเอาเอาแบบหมุดต่อเข้าไปในหัวใจ <laughs> แล้วแม่งไม่ตาย
ไม่ ไม่แพ้ไม่แพ้อะไรเลย
เออ ไม่แพ้เลย ไม่แพ้สักอย่างเลยที่เตรียมไป <laughs> ไม่มีไม่ไม่มีผลเลยสักอย่าง แต่นี่มันก็ทิ้งปมกันว่าแดคูล่ารู้จัก เอ่อ รู้จักตัว
Van Helsing
Van Helsing เป็นพระเอก เอ่อ โดยเขาโดยที่เรียก Van Helsing ว่าเกเบรียล
แกเบรียลแกเบรียล
เออ เกเบรียล มันก็เป็นปริศนา something ที่ว่า เอ้ย รู้จักกันได้อย่างไรอะไรอย่างเงี้ยนะ ซึ่งผมก็จำได้ลังไม่ไม่ค่อยได้ละลางๆว่ามันเป็นอะไรสักอย่างมั้งเหมือน เหมือนชาติก่อนที่ ของชาติไม่ใช่เป็นว่าเป็นชาติก่อนหรือว่าเป็นยุคก่อนหรือสักอย่างเนี่ย
ไม่ ไม่ไม่ ไม่เชิงว่าชาติก่อนอ่ะ
ที่แวนเฮลซิงเนี่ย
เออ เหมือนมัน
อืมไม่เชิงว่าชาติก่อนแต่คือ Van Helsing อ่ะมันคือคนที่ ไปฆ่าเดคูล่าตอนตอนยังแกตอนแกจะเป็นคนปกติอ่ะเออ
อ่าอ่าอ่า ใช่ใช่ใช่
พอแกตายปุ๊บแกเลยกลายเป็นเดคูล่าส่วน Van Helsing มันก็ความจำเสื่อม
อืม
อะไรทำนองนั้นนะมั้งถ้าจำไม่ผิดนะ
เหมือนว่าเหมือนว่า Van Helsing มันเป็นเหมือนแบบหัตถ์ซ้ายของพระเจ้าอะไรเนี่ยแหละเหมือนพระเจ้าไปส่งมาเนี่ยแหละ
เออเป็นเทว
เป็นเกเบรียลไงเกเบรียล
เออเป็นเทวทูตกลับมาเกิด
เกเบรียล
เออเทวทูตเกเบรียลอะไรสักอะไรทำนองนั้นนะนะเพราะว่าจริงๆหนังมันควรจะมีภาคต่อเออหนังจริงๆคนหนังมันควรมีภาคต่อแต่ว่า
ตกตกสวรรค์เออ เจ๊ง เจ๊ง
มันไม่มีนะครับ
เจ๊งไงหนังเขาบอกหนังเจ๊ง
เออปม ปมมันเลยจะแปลกๆหน่อยปริศนาบางอย่างมันก็เลยแบบมันดูไม่ค่อยคลี่คลายเท่าไหร่แต่นั่นแหละ สุดท้ายคือ ด้วย Van Helsing มันโดนมนุษย์หมาป่ากัดเนี่ยมันเลยกลายเป็น
มาป่า
หมาป่าป่าสีดำเนาะหมาป่าสีดำแล้วมันก็ไปสู้กับแดคูล่าจนแบบ คว้าชัยมาได้แต่ว่า
นางเอกตาย
ในการคว้าชัยเนี่ยมันก็ต้องแลกกับเออแลกกันด้วยกับนางเอกนางเอกนี่คือยอมเสียสละชีวิตเพื่อที่แบบ
เออ เออ
เอา มันมียาแก้พิษเนาะเอาเอายาแก้พิษเนี่ยไปไปไปเสียบไปพระเอกอืมทำให้พระเอกกลับกลายเป็นเป็นคนปกติ
เออ ใช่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  เออใช่เออใช่
อ้อผมจะลืมข้ามมันนี่ไป ฉากที่มีนี่นี่มีนี่เนี่ยเนาะมีแฟรงเกนสไตน์ก็คือบังเอิญไปเจอบังเอิญไปเจอแฟรงเกนสไตน์
อ่ะ ใช่ใช่ใช่
แล้วแฟรงเกนสไตน์มันก็เล่าให้ฟังว่า แดร็กคูล่ามันอยากมีลูกเออแต่มันมีลูกไม่ได้เพราะว่ามันมันมันเป็น
อืม
ปีศาจเป็นแบบคนตายไปแล้วเนาะเออ มันเลยแบบต้องการให้ด็อกเตอร์แฟรงเกนสไตน์อ่ะช่วย ช่วยสร้างลูกให้หน่อยอะไรประมาณนั้นนะ ซึ่ง มันจะต้องใช้
ไฟไฟฟ้า
ตัวไอ้นี่แหละตัวแฟรงเกนสไตน์อ่ะเออต้องใช้ตัวแฟรงเกนสไตน์เป็นเป็นสื่อนำแล้วแบบแบบเป็นเหมือนสื่อนำไฟฟ้าเนาะที่แบบทำให้แบบถ่ายทอดพลังงานไปให้แบบไข่ของ แดร็กคูล่าเนี่ยมันฟักตัวออกมาอะไรอะไรทำนองนั้นนะนะก็เลยต้องแบบทีแรกอ่ะแดร็กคูล่าไม่รู้มันนึกว่า ไอ้แฟรงเกนสไตน์ด็อกเตอร์อ่ะด็อกเตอร์แฟรงเกนสไตน์มันทำให้สำเร็จ แต่พอมันรู้ทีหลังว่าโอ้ยไอ้ปีศาจนี่มันยังมีชีวิตอยู่มันต้องเป็นกุญแจในการ
อืม
ทำให้ลูกเรามีชีวิต ได้อย่างแน่นอนอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยแบบ กลายเป็นการ ชิงตัวกันระหว่าง Van Helsing ทีมเอ่อทีม Van Helsing ที่จะส่งแฟรงเกนสไตน์เนี่ยหนีออกไปจากทรานซิลเวเนีย แล้วแดร็กคูล่ามันก็จะมา เอาตัวสุดท้ายมันก็เอาตัวไปได้แหละ
เออแล้วก็
แต่ก็เลยคือนั่นแหละคือสุดท้ายก็คือไปแพ้ Van Helsing ที่กลายร่างเป็น <coughs> กลายร่างเป็นหมาป่าคือทีแรกอะเขาผมดูจำได้ตอนที่มันสู้กันอะ
ดู สู้ไม่ได้เลย
Van Helsing มันสู้ไม่ได้นะเว้ยเออสู้ไม่ได้เลยแล้วแบบจริงๆมันชนะได้เว้ยมันควรจะชนะแต่พอแบบ ไอ้นั่นที่แบบ Van Helsing บอกว่าเอ้ยมัน มันยังไงดีอะมันตัวร้ายว่าน้ำลายอะเออมันพามเยอะไปหน่อยอะจนกระทั่งแบบ
แปลงร่างอ่ะ
ไอ้จันทร์มันเต็มดวงอะเออ Van Helsing มันเลยแปลงร่างคราวนั้นแหละจะนี่
สู้ไม่ได้เลย
ไอ้ ไอ้ทั้งคาแดคูล่านี่คือ
สู้ไม่ได้
ไอ้คาแดคูล่านี่คือนี่เลยเว้ยคุณเราคุยกันก่อนเกเบรียลเราคุยกันได้นะอะไรอย่างเงี้ยเราร่วมมือกันได้อะไรอย่างเงี้ย
เออเออเออแต่แต่
ผมจำได้มีฉากนึงที่มันจะบินหนีอ่ะแล้วมันบินหนีไม่ทันอ่ะโดนไอ้แดคูล่าเอ้ยไอ้แดคูล่ามันที่มันกลายร่างใช่ป่ะแล้วมันโดนไอ้
โดนหักโดนหัก เออ
Van Helsing เป็นหมาป่าจิกจิกปีกอ่ะแล้วดึงลงมาโอ้โหหนีไม่ทัน
เออคือตอนดูอ่ะตอนแรกนึกว่ามันจะสู้กันแบบสูสีกว่านี้เหมือนกันนะไปมามันมันสู้ไม่ได้เลยดิ
โอ้ยอย่าเรียกว่าสูสี <laughs> มันมันไม่สูสีเลย
แม่งโดนโดนหมาป่า ยับเลย
อืมไม่ไม่ไม่สูสีเลย เรียกว่าแพ้แพ้ง่ายมาก
เออย้อน
พูดเลยเรียกแพ้ง่ายมาก
ย้อนไปฉากไอตอนที่นางเอกตายอ่ะคือตอนตอนดูงงเว้ยแบบนางเอกตายเพราะอะไรวะโดนขย้ำเหรอเพราะนางเอกแม่งไม่มีเลือดเลยเว้ย แบบหน้าสวยเลยอ่ะ
เออเออใช่ใช่
กูก็สงสัยเฮ้ยตายเพราะอะไรวะโดนขย้ำเหรอแต่มันไม่มีเลือดไม่ใช่เหรอ
เอาจริง
กูก็งงอะไรวะ
ผมงงเลยว่ามันมันไม่มีรอยขีดข่วนด้วยซ้ำเลยเว้ย
เออ มันตายเพราะอะไรวะ ช้ำในเหรอ
เอองงอะ
งงเกิน คือศพมันสวยเกินอะจนแบบเฮียตายเพราะอะไรวะช้ำในหรืออะไรวะ นั่นแหละเออแต่ฉากนี้
เออนั่น น่าจะเป็นช้ำในเพราะว่าเพราะว่ามันตายในอ้อมกอดเนี่ยมันตายในอ้อมกอดของของ
โอ้ เออ
Van Helsing ที่เป็นหมาป่าเนาะเออ
เออ
น่าจะกอดแรงไปหน่อยจริงๆน่าจะรอดอะน่าจะรอดอะแต่ว่าน่าจะกอดแรงไปหน่อย
อ๋ออันอันนั้นอันนั้นอันนั้นแค่แบบอันนั้นอันนั้นแค่ช็อกตาค้างเฉยๆยังไม่ตายมาตายตอนโดนกอดอะนะ
โอ้ยหนังตลกเลยนะหนังตลกลายเลยนะเนี่ย
เออฉากตลกผมไปนึก
อ่าใช่ใช่โอ้โห
ไอ้จำไอ้ฉากนี้ได้ป่ะไอ้คือไอ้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 หมู่บ้านที่พระเอกมันไปช่วยอ่ะมันจะมีไอ้คนหนึ่งอ่ะเหมือนเป็นตัวแกนนำอ่ะจำได้ป่ะ ที่มันแบบ
อ๋อไอ้สัปเหร่อป่ะ
เออ
สัปเหร่อที่แบบพอเจอ Van Helsing ปุ๊บมันก็แบบปลุกปลุกระดมมันนี่ก่อนเลยปลุกระดมม็อบก่อนเลยว่าเอ้ยไอ้นี่มันคนนอกว่ะอย่างงู้นมันมันจะทำอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้น
เออ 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 เออ
มีการพูดคุยด้วยว่า
เออ
ไอ้เดี๋ยวขอวัดตัวพวกคุณหน่อยได้ไหมครับเดี๋ยวพวกคุณตายไปปุ๊บเนี่ยผมเป็นสัปเหร่อแต่ผมจะต่อโลให้พวกคุณฟรีๆเลยอะไรเงี้ยเออ
เออ แล้วโคตรชอบฉากนั้นน่ะไอฉากที่มันที่มันคุยที่มันจะขู่ Van Helsing อ่ะแล้วมันโดนหมาป่าปัดอะไรหมาป่าหรือตัวอะไรสักอย่างชนมันลงหลุมอ่ะ ไอฉากนั้นนะ
เออ มันมันโดนมนุษย์หมาป่าพุ่งพุ่งตัวมาแล้วแบบ
ลงหลุมอ่ะ
ตะครุบตัวมันอะลงไปในหลุมแทน <laughs> ลงไปในหลุมศพเลยป้งเรียบร้อย
เออ อะไรของแม่งก็ไม่รู้
ทีแรกนึกว่าไม่โผล่มาแบบนี้นะเว้ยนึกว่าจะเป็นตัวสำคัญ
เหมือนจะ ก็ก็สำ
ที่ไหนได้มาเร็วไปเร็ว
มันเป็นแกนนำนี่ไงล่าแฟรงเกนสไตน์อ่ะ แล้วก็หมดหมดแค่นั้นแหละแล้วก็โดนลงหลุมไป
เออแค่นั้นแหละ ซึ่งต้องบอกว่าคนที่รอดเนี่ยรู้สึกว่าจะมีมีพระเอกเนาะ
แล้วก็บาทหลวง
แล้วก็มี พี่พระนะครับพี่พี่พี่บาทหลวง
แฟรงเกนสไตน์ด้วย
พี่พี่แฟรงเกนสไตน์ก็รอดอืม
ใช้ชีวิตโดดเดี่ยวแล้วนะ
ซึ่งจริงๆ เหมือนเหมือนบาทหลวงมันจะให้มันจะให้ทางเลือกกับ Van Helsing มั้งว่าเพราะว่าวาติกันเขามีคำสั่งว่าต้อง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 เอา แฟรงเกนสไตน์กลับไปเนาะแต่เหมือนสุดท้ายเขาก็ไม่ไม่ทำเนาะ
ปล่อยมีชีวิตไม่ได้อะ
<coughs> ก็คือปล่อยปล่อยแฟรงเกนสไตน์หนีไปแกก็พายเรือออกทะเลหนีหนีไปเลยอืมแล้วก็เหลือ พี่บาทหลวงกับพี่ Van Helsing แล้วก็มาเผาศพนางเอกแล้วก็ส่งวิญญาณ
เออ ได้ขึ้นสวรรค์ละ
อ่า ตระกูลนี้ขึ้นสวรรค์สักที เลือดหลังจากที่เขาเรียกกันนะบรรพบุรุษ
บาท
ปากไวไปหน่อย
เออ
เออปากไวไปหน่อย
เออพูดก็พูดถึงบาทหลวงเนี่ย
นั่นก็คือ
บาทบาทหลวงได้แอมผู้หญิงด้วยอ่ะโคตรไอ้นี่เลย
อืมผมชอบวันที่ที่ผู้หญิงแกถามว่า ว่าว่าอะไรนะท่านท่านช่วยข้าไว้ข้าจะตอบแทนท่านได้อย่างไร แล้วแม่พูดบัตรหลวงก็ไปกระซิบ ก็คือนั่นแหละคือกระซิบว่าอยากมีอะไรกันอย่างนี้ใช่ไหมแล้ว
อืม
ไอ้ผู้หญิงก็แบบ ฮะท่านทำได้เหรอท่านเป็นพระนะ ผมจำได้ว่ามันถอดหมวกกันมั้งแบบหมวกผ้ารู้สึกว่าถอดหมวกหรือสักอย่างเนี่ยแล้วมันก็บอกว่าเออไม่เป็นไรข้าเป็นพระใหม่
อะไรของแม่ง
<laughs> มันได้เลยเหรอ
อืม
เป็นพระใหม่ที่มันไม่มีมันอยู่นอกกฎอะหรือว่าอะไรหรือว่ากฎไม่เคร่งขนาดนั้นเอออะไรเป็นไปได้เพราะว่า ไอเนี่ยอะไรนะบัตรหลวงไอ้บัตรหลวงที่มันเป็น หัวหน้าวาติกันอ่ะเขาเคยพูดอยู่ว่าอะไรนะว่าองค์กรเราเป็นองค์กรแบบรวมเหล่าเหล่า หลากหลายศาสนาเนาะตั้งแต่พระ
เออพระ
พระที่ทิเบตแบบอะไรศาสารพัดอ่ะเออสารพัดผู้ผู้ศรัทธาจากหลากหลายศาสนาเพราะงั้นมันก็อาจจะ ได้วะ
มีคนมา ก็ได้แล้วมั้งไม่รู้ไง
ผมมีฉากชอบฉากหนึ่งก็คือฉากที่ไอพี่บาทหลวงของเราเนี่ยบาทหลวงใหม่ของเราเนี่ยเขาเขาโฆษณานี่ไงอุปกรณ์แกมีสารพัดอุปกรณ์เลยตอนตอนที่ Van Helsing จะไปแดนเหนือเนี่ยโอ้มีทั้งน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์มีทั้งไม้กางเขนซึ่งไอ้ไม้กางเขนเนี่ยตัวดีเลยใช้ได้คือล่าเปิดโชว์เลยไม้กางเขนได้คือล่าแม่งจับอุ้ยร้อนร้อน
แต่มันก็ไม่เป็นไร
สุดท้ายแม่งละลายคามือได้คือล่าเลย
เออ
ไอ้น้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์ในตัวดีเลยตอนที่มันสู้กับไอ้สาวแวมไพร์ผู้หญิงอ่ะที่มันโยนน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์ให้อ่ะเอาไปเลยน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์ฟึบโยนไม่ทันไหนเลยไอ้แวมไพร์แม่งจับได้แล้วโยนลงบ่อเลย
แต่แต่แต่
หายไปเลย
แต่น้ำมนต์มันก็มีประสิทธิภาพเยอะนะแต่แต่ก็นั่นแหละ <laughs>
เออใช่มันจะได้จริงแล้วก็มีไอ้นี่ไอ้นี่น่าน่าจะใช้ได้ดีสุดละไอ้นั่นน่ะนะไอ้ไอ้ไอ้หน้าไม้อ่ะไอ้ปืนเออทำหน้าไม้ที่มันยิงยิงแบบเป็นปืนกลได้เออนั่นนั่นมีประโยชน์สุดละ
โยน ธนู เออ เออเออ เออเออพูด
เพราะตอนแรกนี่มันแบกของไปสารพัดเลยแต่ใช้ใช้ไม่กี่อย่าง
เออ
แล้วผมชอบมากเลยตอนที่มันบอกว่านี่นี่คืออะไรนะ <coughs> ไอ้ไอ้สารสักอย่างเนี่ยที่ทำให้เกิดพลังแสงเทียบเท่าดวงอาทิตย์ได้อะไรเงี้ยเออไว้แบบขับไล่แวมไพร์อะไรเงี้ยแล้วมันแล้วมันบอกว่าไอ้นะของหลายอย่างของมันอ่ะมีประสิทธิภาพมากกว่าไอ้ไอ้ดาบทื่อๆอะไรอีกอ่ะแล้วแล้วก็หันไปเจอไอ้เนี่ยไอ้หลวงพี่เขาเขากำลังแบบตีดาบอยู่อะไรเงี้ยไม่หันมามองค้อนเลยผมว่าไงนะ
อ๋อ เออแต่ประสิทธิภาพมันก็เยอะจริงนะไอแสงอันนั้นอะแม่งตายตายทั้งงานเลยอะ
เออ
เออพูดถึงของ Van Helsing ในการ์ตูนมันจะมีไอเนี่ยใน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 ภาคการ์ตูนอะที่มันไปล่าด็อกเตอร์ไฮมันจะมีไอเนี่ยเหมือนเป็นถุงมือแบบมีเล็บอะเอาไว้เกาะรถไฟได้อะในหนังเหมือนไม่มีมั้ง
เออเออ ตอนฮะตอนไฮมันก็มีไอ้นี่นี่อะไรนะไอ้มันมันไม่ใช่ปืนอ่ะมันเป็นเหมือนเป็นเหมือนใบเลื่อยเออใบเลื่อยแบบติดมืออ่ะสองข้างอ่ะเออแล้วก็เท่อยู่เท่อยู่ใช้ได้ใช้ได้ถือว่าเท่
ไปเรื่อย เท่ดีเอ้ยมันได้ใช้สู้สู้ป่าวะสู้กับแวนเออเดคูล่าป่าวะจำไม่ได้ฮะ
ไม่ไม่ได้ใช้ไม่ได้ใช้ใช้แค่สู้อะไฮ
อ๋อไม่ได้เอามาด้วย
ก็ดูก็ดูตอนที่ข่าวมันเอาเอาของมาให้เดี๋ยวโอ้โหสารพัดของเลย <laughs> ไม่มีอันหลายอันแทบไม่ได้ใช้
เออ เออ
ก็มีเท่านี้เนาะ
เออมีฉากที่ชอบอันนึงผมเพิ่งนึกออกไอฉากขี่รถม้า
อ่ะว่ามา
ที่มันมีรถม้ามาเป็นตัวล่ออันนึงอ่ะ
อ่าใช่ใช่มันจะมีละม้าหนึ่งเป็นตัวล่อมันมันต้องอ่าหนีเขาเรียกอะไรนะแยกกันหนีเนาะเออมันจะมีอันนึงเป็นตัวล่ออันนึงก็พาแฟรงเกนสไตน์หนี
เออเออเออแล้วก็มีอะไรอีกถ้าตัวละครที่ชอบที่สุดในเรื่องเหรอปีชอบปีศาจตัวไหนมากที่สุด
อืมผมชอบแฟรงเกนสไตน์นะ
เออเออเออ
อืมก็คือที่แรกผมดู mood อะผมนึกว่าจะมันจะมันจะมาเป็นแบบหนึ่งในตัวที่แบบอะไรอะหนึ่งในตัวที่มาเป็นถูกปราบอะโดย
ตัว
Van Helsing แต่ว่าพอดูจริงๆอะอ่าตัวแฟรงเกนสไตน์เนี่ยมันมันเคยช่วย Van Helsing ไว้เนาะตอนที่ตกรถม้าเนาะมันก็แบบ
เออ
ยื่นมือไปช่วยไว้แล้วดึงตัวดูดึงตัว Van Helsing ขึ้นมามันก็ตกเหวไปละ
อืม
อืมก็คือ เอออย่างตอนที่ Van Helsing มันกลายเป็นมนุษย์หมาป่าเนี่ยแล้วแบบต้องการยาแก้เนี่ยไอ้แฟรงเกนสไตน์นี่ก็มาช่วยไว้นะเออก็คือแบบ
ใช่ใช่
เป็นตัวดีอ่ะเออคนดีเลยแหละโอ้ตอนตอนแรกเปิดมาผมนึกเป็นตัวร้ายเลย
แต่จริงแฟรงเกน แต่จริงแฟรงเกนสไตน์เดิมทีมันก็เป็นตัวดีตลอดแหละหมายถึงโดยรวมๆนะ ถ้าของเก่าก็ก็เหมือนเป็นเออ
อืม
ส่วนตัวผมชอบเหรอปีศาจในเรื่องเหรอ ชอบด็อกเตอร์ไฮมั้ง เออ
ดรไฮนี่มาแค่ตอนแรกแต่ก็เป็นฉากจำใช้ได้เลย
เออ จำจำ มันดูแบบกวนๆดีอะแบบ เสียดายไม่ได้เห็นร่างคนเยอะเท่าไหร่เห็นแค่ตอนตายแล้วอะ
<laughs>
ตายแบบแอะ <laughs> นอนแบบแล้วแล้วก็โดนโดนโดนไป
ตายเล่นทะลึ่งสร้างภาระซะด้วยนะ
เออเวซิ่งบอกเออกูผิดเฉยเลย ก็เสียดายค่อนข้างเสียดายอยากเห็นอยากเห็นภาคต่อจริงทำเป็นแอนิเมชันต่อก็ได้นะ แบบมาใช้ Netflix หรืออะไรก็ได้อะ
คือมันมันมีข่าวมาหลายครั้งแล้วเกี่ยวกับ Van Helsing ว่าจะทำภาคต่อหรือไม่ก็ reboot หรือรีเมคจักรวาลซึ่ง จนถึงทุกวันเนี้ยมันก็ยังมีแค่ข่าวลือ <laughs> ยังไม่มี confirm ใดทั้งสิ้น
ของ Van Helsing ของไอ้นี่ไง Universal ที่ทำไอ้นั่นอะ อะไรวะตอนแรกจะทำไอ้จักรวาลไอ้นั่นอะ อะไรวะ Dark อะไรอะที่มันเป็นจักรวาล monster อะ ที่มันเจ๊งอะที่มันเจ๊ง
อืม
The Mummy อะ ก็ แต่จริงถ้าอยากถ้าจะทำอะอยากให้มันมาแบบช่วงยุคประมาณ Van Helsing อะถ้ามายุคปัจจุบันไม่รู้ดิ อยากเห็นยุคประมาณ Van Helsing ว่ะ
อืมก็เข้าท่านะแบบแบบเป็นยุคที่แบบยังไม่มีเทคโนโลยีเยอะอะ
ยุคยุคแบบ เก่าๆอะ น่าสนุกน่าสนุก
เอาจริง ยุคประมาณนี้ก็ได้ยุคประมาณ เอ่อช่วงช่วงสงครามโลกอ่ะอืมเทคโนโลยีแบบกเออกำลังกำลังมีอ่ะแต่แบบไม่เยอะเท่าอ่ะเออ
เออประมาณนั้นได้อยู่
ก็น่าสนใจนะจริงๆ ก็น่าจะประมาณนี้เนาะ
เออประมาณนี้ประมาณนี้
แบบ Van Helsing ครับก็มีประมาณเท่านี้นะผม
ก็ ถ้ามีข้อมูลตกหล่นก็ขออภัยด้วยนะครับ แบบตกหล่นอะไรหายไป
ครับผม สัปดาห์นี้ก็มีประมาณเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ